กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นขอบคุณท่านประธาน กรรมาธิการ และท่านอนุ กรรมาธิการคือท่านอำพลนะครับได้รายงานกรณีศึกษารายงานพิจารณาศึกษาเรื่องการสานพลังเชิงระบบ รับมือสังคมผู้สูงวัยในส่วนนี้นะครับ ผมเรียนท่านประธานถึงกรรมาธิการนะครับว่าการทำงาน ในเล่มนี้ถือว่าดีมากเลยเยี่ยมเลยนะครับข้อมูลทั้งหมดนะ ฐานข้อมูล และฐานข้อมูลจาก Data Center ตรงนี้ข้อมูลก็มีจำนวนครบเลยนะครับผมขอชมจริงๆในความรู้สึกนะครับ ในฐานะผมเป็นครูมาเป็นฐานข้อมูลในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ผมมีข้อเสนอ นิดเดียวท่านประธานถึงกรรมาธิการ ในกรณีนี้สำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานพลังงานและเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับมันมีประเด็นอยู่ในนี้อยู่ในข้อ ในเล่มนี้แต่นี้ผมดูแล้วมีสังคมแล้วก็มีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข นะครับการสนับแล้วก็สำนักงาน กองทุน สร้างเสริมสุขภาพ นะครับและคณะกรรมการสุขภาพ และคณะกรรมการประกันสังคม ไอ้ตรงนี้ก็คือวิธีการทำงาน ท่านประธาน การทำงานในจุดนี้ถือว่ารอบคอบแต่นี่ผมอยากเพิ่มเติมในตรงนี้เราทำยังไงกิจกรรมตัวนี้ผู้สูงวัยเนี่ยช่วงวัย เรานับเรียนท่านประธานว่าตั้งแต่อายุ นักเรียนตั้งแต่อนุบาล แล้วก็ป.1 ถึงป.6 แล้วก็ม.1 ถึงม.3 แล้วก็ม.4 ม.5 ม.6 นะครับ ช่วงชั้นช่วงวัยมันจะต่างกันท่านประธาน เรามองว่าผู้สูงอายุ ที่จะจัดกิจกรรมในส่วนนี้ถ้ามองว่าถ้ากระทรวงศึกษากระทรวงมหาดไทยแต่กระทรวงมหาดไทยถือว่าเดียวแล้วกรมส่งเสริมท้องถิ่นในส่วนนี้ถือว่าท้องถิ่นในส่วนนี้ผมอยากเรียนท่านประธานถึงกรรมาธิการว่าทำอย่างไรเราจะใส่ในกระทรวงศึกษาธิการเข้าไปในกลุ่มนี้ ขณะนี้ นะครับโรงเรียนจัดการเรียนการสอนของกศน.ครูว่างงานเยอะท่านประธาน ไม่มีงานทำในตำบล ทำยังไงโรงเรียนมันล้างอยู่ มันไม่มีจำนวนนักเรียน แล้วครูกศน.ได้ไหมกรมส่งเสริมเอามาสอนกิจกรรมผู้สูงอายุช่วงวัยชั้นนี้ได้ไหมครับท่านประธาน ผมเรียนถึงท่านประธานถึงผ่านกรรมาธิการว่า ลองตัวนี้ลองหาวิธีการที่จะใส่กิจกรรมทำอย่างไร นะฮะ ฝากท่านประธานนะครับถึงกรรมาธิการสุดท้ายนะครับ โรงเรียนขณะนี้ โรงเรียนผู้สูงอายุเอาไปฝากไว้กับวัดท่านประธาน อยู่กับวัด แล้วทำไมสถานศึกษาที่ล้างเยอะแยะทั่วประเทศไม่ทำกิจกรรมเราใส่เข้าไปนะตรงนี้ผมฝากด้วยถ้าทำกิจกรรมแล้วก็ ครูกศน.ขณะนี้ ก็ยังไม่มีที่ลงเพราะว่าอะไรกศน.โดนยุบไปแล้วท่านประธาน แล้วเปลี่ยนมากรมส่งเสริมและกรมส่งเสริมขณะนี้ผมดูเป๋ไปก็เป๋มาผมติดตามในเรื่องนี้ดูแล้วนะครับปัญหาช่วงชั้นช่วงต่อการจัดการเรียนการสอนก็ยังเดินไม่เป็นเลยตอนนี้ส่วนปัญหามันเลยตามมาแล้วเอาครูที่ว่างงานตรงตัวนี้กศน.ทั้งประเทศอะไม่มีงานทำท่านประธาน และนักศึกษากศน.ก็ไม่มีจำนวน ประชากรมันลดลงไปอะท่านประธานถ้าลดลงไปจะทำยังไงในส่วนนี้ ผู้สูงอายุทั้งอะไรต้อง12 ล้านกว่าคนในปี56 66เนี่ย แล้วเพิ่มอีกจำนวนเท่าไหร่อะ แล้วตอนนี้ท่าน ประธานกรรมาธิการท่านอนุประธานกรรมาธิการได้รายงานว่าประชากรผู้สูงวัยจะเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มไปแต่นี่ว่าขบวนการจัดการเรียนการสอนในส่วนนี้จะทำอย่างไร เอาดึงมาจากวัดมาอยู่ในสถานศึกษาที่ร้างได้ไหมจะทำอย่างไรในส่วนนี้จึงฝากท่านประธาน นะครับได้ดูแลในเรื่องนี้กราบขอบคุณท่านประธาน